นี้นะครับเราประชุมหาข้อยุติเท่านั้นเองหาในทางบนในทางของความชอบธรรมหรือว่าของสิทธิหรือว่าตามระบอบประชาธิปไตยเพื่อตามรัฐธรรมนูญนะตามกฎกระทรวงต่างๆนะครับเท่านั้นเองนะครับ ทางกลุ่มของเรานะครับผมในฐานะเจ้าของสถานที่นะครับซึ่งใช้สถานที่เพื่อที่จะมาประชุมในเรื่องนี้นะครับ ก็ทางประชุมนะครับ ก็ต้องการที่จะสามารถคุมฮิญาบได้เท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น
ไม่ได้โก
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับซึ่ง ทาง พี่น้องของเราที่มาละหมาดที่มัสยิดเราช่วยกันละหมาดฮัจญ์นะครับวันนี้วันเนื่องจากที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็พวกเรามาร่วมประชุมกันเพื่อหาทางออกในเรื่องของโรงเรียนอนุบาลนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของฮิญาบนะครับดังนั้นนะครับซึ่งครั้งที่แล้วก็ได้ประชุมกันแล้ว เกี่ยวกับแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ก็พร้อมที่จะนำเสนอไปยังผู้ใหญ่นะครับเพื่อที่นำมาแก้ปัญหานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเพื่อ การ เรียกร้องของเราสิทธิของเรานะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีก็ปลอดภัยด้วยนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับมีการขอพรและก็ละหมาดฮายัตกันก็มาละหมาดฮายัตกันที่มัสยิดนะครับวันนี้นะครับ
Kepada kita tak suka, tak setuju oleh hawa nafsu kita. Bagaimana Abu Al-Fajar bin Autas telah berkata, jika dunia ini bukan tempat ujian, maka segala